สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พบพ้อกับผมมื้อนี้ครับอ้ายเชฐครับมื้อนี้ เป็นวันหยุดเนาะครับพี่น้องพอดี ได้อาหารสิงโตมื้อนี้พี่น้อง อาหารสิงโตของเรามื้อนี้คือลาบเนื้อนั่นเองนะครับพี่น้องหรือว่า ลาบขมนั่นเองครับพี่น้อง พร้อมกับผัก โหระพาพี่น้องเหี่ยวเหี่ยวมาครับพี่น้อง ขมขมมื้อนี้ ลาบขมพี่น้องลาบขมขาดอย่างเดียวแต่ต้มแซ่บ กินลาบขมนี่พี่น้องมื้อนี้มาครับแซ่บๆกันมื้อนี้ ก่อนอื่นแกะข้าวหน่อยครับพี่น้อง แกะข้าวก่อนนะครับเนาะเพราะว่า ถ้ามีก้อยขมหรือว่าลาบขมนี่ก็ต้อง แกะข้าวนิดนึงพี่น้องนะครับ อ่า มาพี่น้อง มา ตับหวาน คำใหญ่เลยครับพี่น้อง อืม เผ็ดพี่น้อง ลาบก้อยมันต้อง รสจัดๆจังหน่อย มันจะได้ ถึงใจ อืม พร้อมกระเทียม บ่ได้กินโดนพี่น้องคิดอยาก มาครับ อื้อหือ พริกกับเผ็ดเผ็ดพี่น้อง มาอันนี้เขาไม่ไงพี่น้องมื้อนี้ ก้อยขมๆพี่น้อง เนาะครับ อืม โหระพา ของมัก ครับพี่น้อง ครับซอยตอนนี้ใหญ่เลย อื้อหือ แซ่บครับพี่น้อง มาเลยครับพี่น้อง ก้อยขมก้อยขมครับพี่น้อง แซ่บๆกันครับพี่น้อง มาครับ